เลขวิ่งอ่ะทุกคนครับไม่ค่อยดู พอไม่ดูเสร็จปุ๊บแล้วก็มาด่าผม งวดที่แล้วเลขวิ่ง ผมบงไว้ให้หนึ่งหกจริงหรือไม่จริงเลขวิ่งวันเสาร์ ทุกคนมีเลขอะไรครับ
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมาสองสามปีนี้แล้ว
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอ่ะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆ ยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำ แค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไป และอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้ว ตอนนี้สามารถอุ้มหลาน ยืนรดน้ำต้นไม้ ทำงานได้ทั้งวัน ไม่ปวดขา ไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แนะนำเลยไวต้าแคล ตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริง ชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับนะฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับผม นะอ่ะทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือเลขวิ่งนะครับก็คือเลขวิ่งนะครับนะอ่ะกดแชร์ก่อนเร็วๆกดแชร์ก่อนครับ ถ้าแชร์กันเร็วผมก็อาจจะให้นะครับ ทีอย่างเงี้ย เลขวิ่งอ่ะทุกคนครับไม่ค่อยดู พอไม่ดูเสร็จปุ๊บแล้วก็มาด่าผม งวดที่แล้วเลขวิ่ง ผมบงไว้ให้หนึ่งหกจริงหรือไม่จริง ต้องเข้าห้องเว้นเลขวิ่งใช่ไหมถึงจะให้ช่วงนี้ไม่ได้ให้ครับให้มั่วมาก นะครับชมหน้าไลฟ์สดเอา ครั้งที่แล้วผมบงหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปด สามหางเน้นๆนะครับสำหรับเลขวิ่ง นะครับแล้วผมก็บอกว่านะครับแล้วหนึ่งก็มาจริงๆบางคนเนี่ยที่ไม่ถูกเลขอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ แล้วก็หาว่าผมอ่ะให้หลังหวยออก แล้วก็บอกว่าผมอ่ะให้หลังหวยออก เนี่ย แล้วก็ไม่มาดูอีเลขวิ่งเนี่ยเข้าทุกงวดเลยนะเลขวิ่งอ่ะเข้าทุกงวดเลยทุกคนจริงๆนะครับเลขวิ่งเข้าทุกงวดเลยครับ ผมถามหน่อยใครถูกเลขวิ่งใครถูกหนึ่งหกจากเลขวิ่งเพียงว่าถูกให้หน่อย แล้วที่ผมวงให้นะทุกคนครับ เข้าบ่อยมากครั้งก่อนผมวงไว้ให้แปดเจ็ดใช่ไหมครับออกแปดเจ็ดตรงๆอ่างวดก่อนเนี่ยไปดูได้เลยออกแปดเจ็ดตรงๆนะครับนะครับพี่อนิดาถูกหนึ่งหกจากเลขวิ่งพี่กัญญากรถูกเลขหกหนึ่งจากเลขวิ่งเห็นไหมครับมีคนถูกเนี่ยหกหนึ่งเนี่ยเยอะมากเลยนะจากเลขวิ่งอ่ะเพราะว่าเขาดูเช็คโน้ต แต่บางคนเนี่ย พอไม่มาดู แล้วก็บอกว่า ทำไมไม่ให้ก่อนสองวันทำไมไม่ให้การสามวัน อืม งงมากเลยจ้า นะ งงเงี้ยวเขี้ยวขอนนะครับทุกคนนะครับส่วนงวดนี้นะครับผมเด่นที่ห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้ามีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับห้ากับเก้ามีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับผมไม่ทวนให้นะนะครับห้ากับเก้ามีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับห้ากับเก้ามีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับส่วนเลขวิ่งงวดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรทุกคนครับเลขออกตรงกันไหมครับ เลขออกตรงกับวันเสาร์ตรงกันไหม ครั้งที่แล้วหวยออกวันพฤหัสนะครับมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดนะครับแล้วก็วงไว้ให้ หนึ่งหกตรงๆครับส่วนงวดนี้ เลขออกตรงกับวันอะไรครับเสาร์ไหมอ่ะทุกคนครับพิมพ์คำว่าเลขวิ่งวันเสาร์ขึ้นมาให้หน่อยบางคนไปกดรอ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 แต่ไม่มาดูไลฟ์สดงงมากเลยจ้ะเดี๋ยวสมาชิกไปพิมพ์ให้เขาดูให้หน่อยนะนะครับอ่ะเลขวิ่งวันเสาร์ ทุกคนมีเลขอะไรครับตอบให้ชื่นกระดองใจหน่อย เลขวิ่งวันเสาร์มีเลขอะไรครับ เลขวิ่งวันเสาร์มีเลขอะไร เลขวิ่งวันเสาร์มีเลขอะไรครับ หนึ่งห้าแปดครับทุกคนนะครับ เลขวิ่งวันเสาร์หนึ่งอีกแล้วนะครับมีหนึ่ง นะครับมีห้ามีแปดผมพูดตรงๆนะ ใครที่พลาดแนวทางเรื่องของเลขวิ่งผมนะครับคือเหมือนคุณพลาดมากๆอ่ะถ้าคุณไม่ได้ดูเลขวิ่งผมนะทุกคนครับถือว่าพลาดมากๆเพราะว่าทุกคนเชื่อไหมครับว่าเลขวิ่งผมอะผมวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นปีอะหลุดน้อยมากปีนี้เลขวิ่งหลุดไปแค่ สองสาม งวดเองนะครับทุกคนครับเข้าเกือบทุกงวดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนครับหนึ่งห้าแปดมาแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัวขอถามสมาชิกหน่อยครับหนึ่งห้าแปดชอบตัวไหนกันมากที่สุดอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทีละตัวทุกคนครับเอาเลข แปดก่อนแล้วกัน แปดเอาบนลงล่างนะแปดครับแปดศูนย์สวยนะเนี่ยแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็ห้าครับห้าศูนย์สวยโอ้ยห้าตัดไม่ได้เลยอ่ะสวยมากงวดนี้ห้าสวยมากห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าระวังเบิ้ลนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ต่อไปครับหนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ผมขอตัดเลขหนึ่งให้หนึ่งศูนย์ไม่น่าจะมามั้ง หนึ่งหนึ่ง ขอหนึ่งสองอ่ะ หนึ่งสามไม่น่าจะมา หนึ่งสี่สวย หนึ่งห้า หนึ่งหกออกแล้วไม่น่าจะมาหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วกัน หนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า อ่ะโอเค ทุกคนกดแชร์ให้หน่อยครับกดแชร์ให้หน่อย เร็วๆงวดที่แล้วให้เน้นๆหนึ่งหกเลยนะ นะครับงวดที่แล้ววงไว้ให้สามหางเลยนะหนึ่งหกเลยนะจ๊ะ กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะทุกคนโอ้ยยอดแชร์ยังไม่ถึงพันเลยจ้า แปดอะไรดีอะแปดศูนย์สวย แปดหนึ่งหรอแปดหนึ่งขอตัดทิ้งได้ไหมเนี่ย แปดสอง แปดสองสวยแปดสามยังไม่มาเลย แปดสี่ แปดสี่ออกยากมากเลยทุกคน ผมขอตัดออกแปดห้าแปดห้าสวยนะเนี่ยแปดห้าครับแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าทุกคนช่วยกันแชร์เพิ่มให้หน่อยครับตอนนี้ยอดแชร์น้อยมากเลย ต่อไปห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้ามีแล้วห้าศูนย์ห้าสองห้าสามโอ้ยห้าตัดยากมากเลยอะทุกคนผมไม่รู้ผมจะตัดห้าอะไรดีเนี่ยอ่ะห้าแปดไปแล้วห้าเจ็ดก็สวยอุ้ยระวังเบิ้ลห้าห้านะทุกคนครับระวังเบิ้ลห้าห้านะ ระวังเบิ้ลห้าห้าเนี่ยงวดเนี้ย ผมขอเอาเลขหนึ่งก่อนทุกคนครับเลขหนึ่งตัดง่ายสุดละ หนึ่งที่ชอบคือหนึ่งห้าตัวแรกเลย หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งนะคิดว่าน่าจะมานะครับ อาจารย์ครับเป็นคนใหม่ค่ะใครเป็นคนใหม่กดติดตามไว้เลยทุกคนเหลือสองร้อยแชร์ครับขอสองร้อยแชร์ช่วยแชร์หน่อยช่วยแชร์หน่อยครับช่วยแชร์หน่อยส่วนเลขแปดโอ้ยแปดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัดทีละตัวก่อนงวดนี้เด่นมากเลยทุกคน โอ้วชิรศักดิ์ยังไงวะเนี่ยผมขอตัดแปดศูนย์แล้วกันแต่แปดศูนย์ก็สวยอยู่นะ จริงๆแต่ผมขอตัดผมมันต้องให้เน้นๆไงถ้าตัดออกอย่าด่าผมแล้วกันนะมีบางงวดนะพูดตรงๆนะครับมีบางงวดนะทุกคนครับที่ตัดเลขออกนะครับ ผมไม่รู้นะ ว่ามันจะอั้นหรือไม่อั้นนะทุกคนครับ ชอบด้วย แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดอะไรดีอะ แปดหกก็สวยแปดเจ็ดก็สวยอะ ขอตัดแปดห้าออกแล้วกันหูแต่แปดห้าก็สวยอะยังไงดีเนี่ยแปดเนี่ยแปดเก้าก็สวย แปดหก อู้วชิรศักดิ์เครียดเลยครั้งนี้ แปดหกเดี๋ยวนะแปดเจ็ดแปดเก้าทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมตัดเลขแปดไม่ได้เลยอะคือเลขแปดงวดนี้สวย แต่ขอเริ่มต้นเอาตัวเด่นตัวเองขึ้นทุกคนครับห้าเก้าครับ ห้าเก้าเอาเลขเด่นตัวเองขึ้นเลย ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสาม โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนระวังเบิ้ลห้าห้านะงวดเนี้ยอ่ะเดี๋ยวกินเบต้าก่อนผมกินไวต้าแคลก่อนดีกว่านะครับใครยังไม่ได้เข้าห้อง วี ไอ พี ทุกคน <coughs> ผมวงหนึ่งอ่ะผมวงง่ายมากเลย นะครับ งวดนี้ผมชอบหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้า ส่วนห้า ผมชอบห้าเก้า ห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าสาม นะครับ ส่วนแปด แปดอ่ะทุกคนครับปีนี้แปดสองยังไม่มาเลย จริงๆแปดสองสวย แปดสองสวยแปดสามก็ยังไม่มาครับแปดสามก็สวยครับ ตามมาติดๆก็คือแปดเก้าแล้วก็แปดห้า อ่ะ สามตัวมาหนึ่งตัวครับ สามตัวมาหนึ่งตัวพร้อม สามตัวมาหนึ่งตัวครับ สามตัวมาหนึ่งตัว งวดนี้ <coughs> นะครับผมยังชอบเลขเด่นผมนะครับแต่อาจจะไม่มาก็ได้นะทุกคนครับระวังเบิ้ลห้าห้าครับ ระวังเบิ้ลห้าห้าด้วยนะทุกคนนะครับ งวดนี้ระวังเบิ้ลห้าห้ากับเก้าเก้า แต่ผมพูดตรงๆนะห้าเนี่ย มีโอกาสมาได้หลายตัวเลยครับทุกคนอันนี้ผมพูดตรงๆ นะครับห้าศูนย์ผมก็ชอบ อันนี้พูดเลยนะห้าสี่ผมก็ชอบ แต่ผมอะมันวงได้แค่สี่ตัวงวดที่แล้วอาจารย์วิ่งไปที่เลขหนึ่ง วงไว้ให้ที่หกหนึ่งเน้นๆงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นที่ห้ารองที่แปดครับพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะครับเลขวิ่งวันเสาร์นะครับอาจารย์วชิรศักดิ์เด่นที่ห้ารองที่แปดครับพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย เด่นที่ห้ารองที่แปด นะครับเด่นที่ห้ารองที่แปดครับพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย นะครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะครับว่าอาจารย์วชิรศักดิ์เด่นที่ห้ารองที่แปดครับ นะครับเด่นที่ห้ารองที่แปดครับ เด่นที่ห้ารองที่แปดพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย นะครับอาจารย์วชิรศักดิ์เด่นที่ห้ารองที่แปดไม่ใช่เด่นที่แปดครับเด่นที่ห้ารองที่แปด เด่นที่ห้ารองที่แปดครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยสามแชร์ นะครับใครแชร์แล้วฝากเคาะหัวใจรัวๆ
ไวต้าแคลแคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวต้าแคลแคลเซียมบำรุงกระดูก ไลน์ แอท ไวต้าแคลเก้า หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ ห้า สอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากอาจารย์ ฝากด้วยนะครับ